เผด็จการทหารเมียนมาประกาศเกณฑ์ทหารสำหรับชายหนุ่มและหญิงสาวทุกคนในประเทศหลังเผชิญกับความพ่ายแพ้ในการสู้รบต่อเนื่องในขณะที่ความวุ่นวายในประเทศยังคงดำเนินอย่างดุเดือดตั้งแต่กองทัพเข้าทำรัฐประหารยึดอำนาจในเดือนกุมภาพันธ์ 2564 คาดยอดผู้เสียชีวิตสะสมตอนนี้ไม่น้อยกว่า 50,000 ศพ สวัสดีครับนี่คือรายการ The World ชนโลกกับโจ้ชลวิศว์สรุปประเด็นข่าวสำคัญรอบโลกใน 5 นาที การออกคำสั่งเกณฑ์ทหารในเมียนมานะครับตอนนี้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และครั้งนี้นะครับบังคับทั้งผู้ชายและผู้หญิงต้องรับการเกณฑ์ทหาร กองทัพเมียนมาได้กำหนดให้ผู้ชายทุกคนนะครับที่มีอายุตั้งแต่ 18 ถึง 35 ปี และผู้หญิงนะครับที่มีอายุ 18 ถึง 27 ปีต้องเข้ารับราชการอย่างน้อย 2 ปี ภายใต้คำสั่งของกองทัพเมียนมา หลังจากในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาครับกองทัพเมียนมาประสบกับความพ่ายแพ้ในการต่อสู้กับกลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์และกลุ่มต่อต้านรัฐประหารทั่วประเทศอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้ยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดใดๆเพิ่มเติมเกี่ยวกับกระบวนการในการรับเกณฑ์ทหารในครั้งนี้ แต่ในแถลงการของเผด็จการเมียนมาระบุไว้นะครับว่ากระทรวงกลาโหมเมียนมาจะออกข้อบังคับออกขั้นตอนและคำสั่งประกาศคำสั่งที่จำเป็นทั้งหมดตามมาหลังจากนี้ ความเคลื่อนไหวนี้นะครับมีขึ้นหลังจากที่ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับกองทัพเมียนมาต้องเผชิญกับความอับอายหลายครั้งเพราะมีความพ่ายแพ้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ถูกยึดพื้นที่หลายแห่งที่เคยยึดมาได้นะครับตอนนี้ถูกยึดกลับไปแล้วและโดยเฉพาะในช่วงปลายปีที่ผ่านมาครับกองทัพกบฏของกลุ่มชาติพันธุ์3กองทัพในรัฐฉานซึ่งได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มติดอาวุธอื่นๆที่ต่อต้านเผด็จการเมียนมาได้เข้ายึดจุดผ่านแดนและถนนนะครับที่เป็นเส้นทางการค้าทางบกส่วนใหญ่ของเมียนมาและประเทศจีน มกราคม 2567 นะครับกองทัพอารากันหรือว่า AA แถลงออกมานะครับบอกว่าพวกเขาเนี่ยได้เข้าควบคุมพื้นที่ปาเลตวาในรัฐชินนะครับและที่ทำการทหารเมียนมาแห่งสุดท้ายในเมืองปาเลตวาซึ่งเป็นฐานทัพบนยอดเขามยินสเวนะครับซึ่งเป็นประธานาธิบดีของเมียนมาได้รับการแต่งตั้งโดยกองทัพเขาเคยเป็นอดีตนายพลนะครับออกมาแถลงก่อนหน้านี้นะครับเป็นการเตือนบอกว่าเมียนมากำลังตกอยู่ในอันตรายที่อาจจะทำให้ประเทศทั้งประเทศนั้นแตกสลายลงก็เป็นได้หากว่ารัฐบาลไม่สามารถควบคุมต่อสถานการณ์การต่อสู้ที่เกิดขึ้นในทั่วทุกพื้นที่ได้ตอนนี้ การเกณฑ์ทหารนะครับจริงๆแล้วทางการของเมียนมานะครับเคยออกกฎข้อบังคับในเรื่องของการเกณฑ์ทหารมาแล้วครั้งหนึ่งคือปี 2555 แต่ไม่มีการเกณฑ์ทหารอย่างจริงจังนะครับจนกระทั่งวันนี้ครับภายใต้กฎหมายดังกล่าวนะครับข้อกำหนดในการเข้ารับราชการจากการเกณฑ์ทหารสามารถขยายออกไปได้สูงสุด 5 ปีนะครับในช่วงภาวะฉุกเฉินและผู้ที่เพิกเฉยต่อหมายเรียกการเกณฑ์ทหารนะครับจะได้รับโทษก็คือเป็นการถูกสั่งจำคุกเป็นเวลา 5 ปีเผด็จการเมียนมานะครับได้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในปี 2564 นะครับแล้วก็ขยายเวลาการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินออกไปอีก 6 เดือนเมื่อไม่นานมานี้ ทั้งนี้นะครับเมียนมาเนี่ยต้องประสบกับชะตากรรมภายใต้การปกครองเกือบ 50 ปีเต็มของระบอบทหารที่กดขี่ข่มเหงอย่างมากก่อนที่จะก้าวเข้าสู่ระบอบประชาธิปไตยในปี 2554 เป็นช่วงเวลาสั้นๆนะครับ1ทศวรรษเพียง 10 ปีเท่านั้นของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยของเมียนมาเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับกองทัพเมียนมาก็ได้ทำการรัฐประหารประกาศเข้ายึดอำนาจการปกครองของประเทศจนมาถึงปัจจุบันความวุ่นวายแล้วก็การสู้รบนะครับยังคงส่งผลกระทบต่อเมียนมานับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาปัจจุบันมีรายงานผู้พลัดถิ่นในเมียนมาแล้วนะครับมากกว่า 1 ล้านคนแล้วก็มีจำนวนผู้เสียชีวิตไม่น้อยกว่า 50,000 คนด้วยมีรายงานอย่างน้อยนะครับ 8,000 คนเป็นศพนะฮะก็คือเป็นร่างของผู้เสียชีวิตที่เป็นพลเรือนไม่ได้อยู่ในกองทัพแต่อย่างใดอย่างไรก็ตามนะครับความสามารถของกองทัพเมียนมาในการสู้รบกับกลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์เมื่อเร็วๆนี้จบลงด้วยความพ่ายแพ้แล้วก็การล่าถอยอย่างต่อเนื่องส่งผลให้กลายเป็นชนวนการวิพากษ์วิจารณ์อย่างแพร่หลายนะครับไปยังศักยภาพของกองทัพเมียนมาว่าจะสามารถเอาอยู่หรือเปล่าและคำถามจำนวนมากนะครับเป็นคำถามที่ตั้งขึ้นมาโดยกลุ่มคนที่สนับสนุนกองทัพเมียนมาคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้พิมพ์คอมเมนต์ของคุณไว้ได้เลยนะครับและอย่าลืมกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ด้วยและนี่ก็คือทั้งหมดของรายการ The World ชนโลกกับโจ้ชลวิศว์